ตอนนี้คุณอยู่ในโหมด 10v10 10 คน 10 ฮีโร่ 10 นิ้วพนมเลย ทุกคนได้เดินออกจากบ้านด้วยความมั่นใจ แต่ไฉนไม่มีใครเดินตามอีลูเมียมาเลยสักคน ถึงแม้เธอจะอยู่ในสนามรบ แต่เธอก็สามารถเดินได้เหมือนอยู่บนแคทวอล์ก เออ อีนี่นี่ ลูเมียไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามีคนจ้องจะเล่นคุณ และนี่คือล็อกซี่ไฟแรง อีไฟแรงที่พยายามจะมาแจกไฟร่านให้กับเรา โดนไฟร่านเข้าไปก็ต้องดิ้นพล่านเพราะไฟร่านมันโคตรแรง และด้วยความโลลี่ของน้องอลิสทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้มาซูมต้นขาน้องอย่างเมามัน ต้นขาอิลูเมียคิดว่าอยู่ในป้อมนี้จะปลอดภัย แต่ไม่ทันไรวอดบีวันพันแมนก็ได้เข้ามาชกเธอสองหมัด ก่อนที่เขาจะพยายามหนีออกไป แต่แล้วไงวันพันแมนจีแดง ว้ายโง่ ตอนนี้มีโรคระบาดอยู่ในโหมด 10v10 เรียกได้ว่าเป็นภาพที่หาดูได้ง่ายในโหมดนี้เลยนะครับ โดยการที่ถ้าหนึ่งคนเนี่ยติดไฟแล้ว คนคนนั้นก็จะพยายามเดินตัดหน้าเพื่อร่วมทีมเพื่อให้ติดไฟไปด้วย แม่มันช่างร้อนแรงจริงๆ และวิธีการรับมือก็คือ มึงอย่าไปเดินตัดหน้าใครก็พอแล้วไอ้สัสกลับเข้ามาในเกมอีกครั้งอีลูเมียได้ตีไปสองครั้ง แต่พลาดพลั้งโดนงัดขึ้นมา
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
อิลูเมียดักพุ่มกะจะซุ่มตีแรด แต่แรดจับได้ เลยไว้ตายกลับบ้านดีกว่า แต่ในไม่ช้าหมาก็พาไปคุยกับรากมะม่วง ออกมารู้สึกง่วง เลยนอนร่วงอยู่กับพื้น แบบนี้ก็กลายเป็นนักร้องที่ร้องเพลงโตริมาเลยดิ นอนถนน ดูฝั่งนั้นตีบ้านยังฮากว่า ฉากนี้ไม่มีอะไร แค่จะให้ดูว่าอิลูเมียแจกมากแค่ไหน เปิดด้วยผู้ฉลองชัยเพื่อเปิด team fight ใส่ skill เข้าไป หมุนตัวหนึ่งทีโอ้โห โดนขยี้ด้วยลูกโป่ง แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ อิลูเมียรอดจาก team fight ได้อย่างหวุดหวิดและมารอบนี้ด้วยสายตาที่ดี เขาก็เห็นว่าอีนี่มันแอบอยู่ในพุ่ม เลยไม่รีรอเดินตะคุ่มตะคุ่มไปยุ่มหัวอีนี่ แต่อุ้ยไออัปรี damage โคตรแรง
ยอมแพ้เถอะพี่ผมจะไปนอน
ไม่ เพื่อความได้เปรียบเลยต้องมาตีมังกรเพื่อเอา buff กับจินตลา สาวเต่างอยหนังคอยอายตีไม่ทันไร มังกรตระกูลทาเกเรียนได้มาขัดขวางเอาไว้ทำให้สิ่งที่ทำไปมันไร้ค่า เกม 9 นาทีเข้าไปแล้วแต่อิลูเมียยังลาด <coughs> ยังคิวใครไม่ได้สักคน เห็นเลือดอลิสมีเท่านี้เป็นใครก็ต้องเดินกลับบ้าน แต่ใช่ครับมันแม่งไม่กลับไอ้ ชายผู้นี้คิดว่าหลบพุ่มแล้วจะปลอดภัย โดน ulti ทั้ง map ไปตายยังหมา และที่คุณกำลังเห็นต่อจากนี้คือความระยำของโหมด 10v10 วิเอลิสอีเด็กเหี้ยและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่อิลูเมียออกมาแจกเบอร์ให้เธอไป แต่ทำไมเธอไม่โทรมา ก็นั่นมันเบอร์รองเท้า เปิดมาแบบชิวๆให้คนพากย์ได้พักหายใจ เคลียร์ creep หน่อยเป็นไร ไม่มีใครมากวน มึง flick มาหาคุณเลยเหรอ เราชอบตัวเองตอนเผลอ แล้วเธอชอบตัวเองตอนไหนอะไร ช็อตนี้ไม่มีอะไรแค่จะให้ดูความ sigma ของไฮยาเตะ หลบซ้ายหลบขวา หลบหน้าหลบหลัง หลบพร้อมพร้อมกัน และช็อตนี้เหมาะกับการล้านเหลือเกิน ก็ได้มา2 kill แบบนิ่มๆ เข้า team fight อีกครั้ง ปล่อย skill ไป โดดได้ยังไง โดยความงงเลยเดินวนไปหนึ่งที ใส่ skill นี้โอ้โห ได้มา1 kill หลังจากนี้คงจะเดินได้อย่างชิวๆเพราะโดน skill เลือดแทบไม่ลด เดินไปด้วยความมั่นใจปล่อยแสงออกไป ว้าว รอบนี้ก็มั่นใจก็เลยปล่อยไปอีกที ว้าว ไฟนี้ดูท่าจะไม่ดี เธอเลยเดินออกหนี เพื่อตั้งตัวก่อน กูรำคาญเสียงโฮโฮ แล้วก็ว่าวอีกตามเคย ให้ว่าวจังใด จะได้หัวใจมีแต่ซ้อยจู และก็เป็นอีกครั้งที่อิรูเมียออกมาแจกอีกแล้ว ถึงจะมีตายเกิด เธอก็ตายอีกรอบหนึ่งอยู่ดี ก่อนบน ขอโทษทีที่ห้าวช็อตนี้ยอมรับเลยว่าดูไม่ทัน ดูไม่รู้เรื่องจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทั้งเอฟเฟกต์แสงสีเสียงนั้นสการตราและ ตอนนี้สกอร์สวยมากเลยฮะ 99 ต่อ 99 ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปลืมลูกลืมเมีย อ้าวคนละตับดีกว่า มาดูคลิปตีกันสนุกกว่าเยอะเลยครับนะ สนุกกว่ามุกผมเยอะเลย และเป็นอีกครั้งที่เข้า team fight แล้วก็ลงไปคุยกับลากมะม่วง แต่รอบนี้รู้สึกจะไม่ง่วง แต่โดนลากไปโดนไฟร่านที่ร้อนแรง และโดนยัดไปอีกเต็มแรง แทบไม่มีแรงที่จะร่าน ปล่อยฉันไปเถอะ โอ๊ย โอ๊ย มีพี่คนเดียวที่ทำให้ฉันลอยได้ขนาดนี้ มือถือจะระเบิด เด็กวัดกินปลาต้องโกถูกลงโทษเนื่องจาก AFK
Shut down.
โอ้โห
Double kill.
อือหือ
Triple kill.
โอ้โห
Quad
อือหือ
Mega
โอ้โห
Kill rampage.
วู้ฮู้
Kill
ว้า เนื่องจากไม่มีช็อตตัวเองที่เท่ๆเลยเอาของเพื่อนร่วมทีมมาใส่ ตอนนี้อยู่ในโค้งสุดท้ายของการฆ่าบ้านของฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วหรือเปล่า ในที่สุดเกมก็จบลงไปแล้วสำหรับ ROV 10v10 อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วย จังหวัดจันทบุรี